วิธีเติมเงิน INFINITE SIM ผ่านแอป INFINITE โครงการซิมฟรีเน็ตฟรีสำหรับคนพิการและนักเรียนยากจนพิเศษ จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หากท่านต้องการใช้งานซิมต่อ ท่านต้องเติมเงินเข้าซิมเพื่อซื้อโปรเสริมโทรหรือโปรเสริมเน็ต ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อเติมเงิน INFINITE SIM ผ่านแอป INFINITE ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเติมเงิน INFINITE SIM ผ่านแอป INFINITE ให้ท่านดาวน์โหลดและติดตั้งแอป INFINITE ลงบนมือถือของท่าน สำหรับมือถือระบบปฏิบัติการ Android ให้ไปที่ Play Store หรือ Google Play พิมพ์คำว่า INFINITE ในช่องค้นหา จากนั้นกดค้นหา เสร็จแล้วดาวน์โหลดและติดตั้งแอป INFINITE ลงบนมือถือของท่าน มือถือระบบปฏิบัติการ iOS ให้ไปที่ App Store พิมพ์คำว่า INFINITE ในช่องค้นหา กดค้นหา กดรับเพื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอป INFINITE ลงบนมือถือของท่าน หลังจากดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มเปิด กดปุ่มล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ INFINITE จากนั้นกดรับรหัส โอ ที พี ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส จะเข้าสู่หน้าแรกแอป INFINITE ให้เลือกเมนูเติมเงิน ระบุหมายเลขโทรศัพท์ INFINITE เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม จากนั้นกดถัดไป ใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันตัวตนของคุณ เลือกช่องทางการชำระเงิน ให้เลือกพร้อมเพย์ จะแสดง คิว อาร์ Code สำหรับชำระเงิน ให้นำแอปธนาคารมาสแกนเพื่อชำระเงิน หลังจากชำระเงินผ่านแอปธนาคารเสร็จเรียบร้อย ให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอป INFINITE เลือกเมนูข้อมูล จะแสดงรายละเอียดยอดเงินคงเหลือ ยอดเงินหมดอายุ สถานะซิม และวันที่ซิมหมดอายุ วิธีซื้อโปรเสริม ที่หน้าหลักแอป INFINITE ให้เลือกโปรเสริม ให้เลือกเบอร์มือถือ ท่านสามารถเลือกโปรเสริมโทรหรือโปรเสริมเน็ตได้ ตัวอย่างจะเลือกโปรเสริมโทร สิบ นาที สิบ บาท จะแสดงรายละเอียดโปรเสริมโทร โทรฟรีทุกเครือข่าย สิบ นาที สิบ บาท ให้กดปุ่มยืนยัน ใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการสั่งซื้อโปรเสริม หน้าจอจะแสดงข้อความซื้อโปรเสริมสำเร็จ และแสดงรายละเอียดการซื้อโปรเสริม เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเติมเงิน INFINITE SIM ผ่านแอป INFINITE ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ